สวัสดีทุกคนมาอัปเดตตู้ปลาที่ออฟฟิศกันหน่อย จากวันนู้นที่ลืมไปแล้วนะว่าวันไหน <laughs> ที่เรารับน้องๆมาเลี้ยงนะก็ผ่านไปอาทิตย์กว่าแล้วปัจจุบันน้องๆก็ยังไม่มีชื่อเลย ทุกคนคิดดูเลยอยากให้เพื่อนๆนะตั้งชื่อให้น้องๆกันหน่อย น้องที่เราอยากให้ตั้งชื่อก็เป็นตัวนี้เลยนะ จากที่สังเกตเนี่ยน้องเป็นพันธุ์สิงห์ไฮบริดนะเป็นลูกผสมนั่นเอง มีอุปนิสัยน่ารักดุกดิกไปมาตลอดเวลาเลยแล้วก็กินเก่งมากๆ เพื่อนๆว่าน้องควรชื่ออะไรดีอะแล้วในตู้เนี้ยนะ ก็ยังมีอีกหลายตัวมากๆที่รอให้เพื่อนๆตั้งชื่อให้อยู่ ไว้จะมาตั้งให้ครบทุกตัวเลย แต่ก่อนจะตั้งชื่อเนี่ยเพิ่งสังเกตว่าน้ำใสมาก ขนาดไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำนะเนี่ย เป็นเพราะอะไรกันนะอืมอ๋อ เป็นเพราะอาหารแน่ๆเลย เพราะอาหารที่เราให้เนี่ยไม่ทำให้น้ำขุ่นนั่นเอง ให้น้องปลาอิ่มท้องแล้วยังช่วยเรื่องน้ำไม่ขุ่นอีก ประโยชน์ครบถ้วนทั้งโปรตีน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีเม็ดอาหารตั้งสามสี บอกเลยคุ้มค่า ครบจบในถุงเดียวจริงๆ กลับมาที่เรื่องตั้งชื่อ เพื่อนๆอยากให้น้องตัวนี้ชื่อว่าอะไร อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะ เลือกความคุ้มค่า เลือกอาหารปลาซากุระโกนะคะ